สวัสดีค่ะ มีข่าวคุณยายสุขภาพแข็งแรงมานำเสนอ หนึ่งร้อยเจ็ด ปียังแจ๋วยายพิมพ์โคราช เปิดเคล็ดลับสุขภาพดีเดินขึ้นลงบันไดคล่องเมนูนี้ต้องมีทุกมื้อ ยายพิมพ์วาพรมราชวัย หนึ่งร้อยเจ็ด ปี แห่งบ้านอังโกนหมู่ที่สองตำบลบ้านใหม่ อำเภอคอนบุรี จังหวัดนครราชสีมา เกิดเมื่อวันที่สองมีนาคม สองพันสี่ร้อยหกสิบเอ็ด แม้จะอายุมากแล้วแต่สุขภาพยังแข็งแรงเกินวัย เดินขึ้นลงบันไดเองได้ช่วยเหลือตัวเองได้ทุกอย่าง เพราะไม่อยากเป็นภาระลูกหลานพร้อมเผยตัวเองยืนยันว่าไม่เลือกกิน ที่อายุยืนเพราะชอบกินน้ำพริกผักทำตัวให้อารมณ์ดีพูดเก่งและโชคดีที่ไม่ค่อยเจ็บป่วย นางสักการะอมสิริอายุ ห้าสิบสี่ ปี ลูกสะใภ้ที่ดูแลคุณยายเล่าว่า คุณยายเป็นคนง่ายๆไม่เรื่องมากกินง่ายอยู่ง่าย ที่ผ่านมาไม่เคยป่วยหนักจนต้องไปหาหมอ ยายดูแลตัวเองได้เพราะไม่อยากเป็นภาระใครลูกหลานมีเพียงต้องเตรียมน้ำขึ้นมาบนบ้านให้ยายอาบ เพราะห่วงเรื่องความปลอดภัยในการขึ้นลงบันไดแม้ว่ายายจะยังเดินไหวแต่ลูกหลานก็อยากดูแลให้ดีที่สุด ยายพิมพ์เปิดใจเล่าให้ฟังว่าตนเองพ่อแม่เสียตั้งแต่ยังเล็ก ชีวิตผ่านร้อนผ่านหนาวมามากตั้งแต่เด็กจนโตก็โตมากับน้าและแต่งงานมีครอบครัวที่อบอุ่นมีลูกเจ็ดคนคนโตอายุ เจ็ดสิบสี่ ปีส่วนคนเล็กอายุ ห้าสิบหก ปี แต่น่าเสียดายที่สามีก็จากไปก่อนหลายสิบปีแล้ว แต่ที่ยายพิมพ์อายุยืนและยังแข็งแรงได้ขนาดนี้ มีเคล็ดลับคือการใช้ชีวิตแบบพอเพียงกินอะไรก็ได้ที่มี ไม่เคยคิดเบียดเบียนใครอาหารที่ชอบที่สุดคือน้ำพริกผักที่ต้องมีแทบทุกมื้อส่วนเนื้อสัตว์ก็กินบ้างแต่นานๆครั้งเพราะไม่อยากสร้างกรรม ตอนนี้แม้สายตาจะเริ่มฟางแต่ยายก็ยังอ่านหนังสือได้พอสมควร และที่สำคัญคือช่วยเหลือตัวเองได้ทุกอย่างเดินเหินสะดวกไม่เป็นภาระลูกหลาน สุดท้ายยายพิมพ์ฝากพรถึงลูกหลานก่อนสงกรานต์ว่า อายุวันโนสุขังพลังความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่าให้มีให้อยู่เย็นเป็นสุข มีความสุขกายสุขใจจะปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้นตามความมุ่งมา่ปรารถนาจะคิดเงินขอให้มาเป็นทอง ให้ทองไหลมาเทมาเหมือนแม่น้ำคงคามหาสมุทรอย่าให้อดอย่าให้อยากอย่าให้ยาก อย่าให้จนอย่าให้ต่ำกว่าคนอย่าให้จนกว่าหมู่กว่าเพื่อนเด้อลูกเด้อ ขอให้ยายสุขภาพแข็งแรงนะค่ะ ฝากกดติดตามกดถูกใจช่องของเราด้วยนะคะ